และตอนนี้เราก็อยู่ที่ลพบุรีนะครับกับงานประกวดรอยสักในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากผมนี่คือหรั่งเจริญเองนะครับพาน้องๆมาชมหนึ่งผลงานที่ประกวดนี้ฮะนี่คือผลงานสไตล์เจแปนสไตล์ผมอยู่กับน้อง
นิวครับ นิวเคลียร์ tattoo ราชบุรีครับ
งานนี้ขึ้นประกวดแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก็ยังรอฟังผลอยู่
ใช่ครับยังรอครับ
ที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับน้องๆครับก็คืองานเนียนมากเเมื่อสัก สองสาม คลิปที่แล้วครับที่ผมปล่อยออกไปนะครับก็มีน้องๆหลายท่านทำไมพี่ไม่บอกเข็มล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกเลยครับน้องนิวนะครับ
ครับผม
งานนี้ใช้เวลานานไหมครับ
เวลาประมาณสี่เดือนครับ สักเดือนละประมาณสองรอบ
อันนี้คือสุดยาวไหมฮะ
ใช่ครับถึงก้นกกเลยครับ
อ๋อยังไม่ลงคุณแก้มนะครับเอาไล่มาที step เลยครับเดินเส้นครับใช้กี่เบอร์และเบอร์อะไรบ้างครับ
รอบแรกนะครับก็คือขึ้นโครงเดินเส้นน้ำก่อนคือเส้นเส้นบาง แล้วก็มาเก็บ background ครับเป็นส่วนประมาณสี่รอบ พอลงเงาสี่รอบเสร็จนะครับก็จะมาเก็บเส้นเราก็เก็บเส้นตรงที่เราจะลงสีลงสีตรงไหนปุ๊บเราก็เก็บเส้นตรงนั้นเลยครับพอลงเงาเสร็จปุ๊บผมก็มาเก็บเส้นพวกดอกไม้ลงสีดอกไม้
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวน้องๆตามไม่ทันก็คือว่าเราลงเส้นเบอร์อะไรครับ
รอบแรกผมเดินเบอร์ห้าครับเส้นน้ำครับหมึกหนึ่งหยดแล้วก็น้ำเต็มฝาครับ
หมึกหนึ่งหยด
ใช่ครับแล้วก็น้ำ
แต่น้ำเต็มฝา
ใช่ครับ
ใส่สีมิกไว้เต็มจุกเลยแล้วก็หมึกหนึ่งหยด
ใช่ครับหนึ่งหยด
อันนี้ก็คือเทคนิคสีน้ำ
ใช่ครับ
เดินทั้งทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลยครับ
ขั้นต่อไปครับ
ก็คือขั้นต่อไปก็มาลง background ครับ background ส่วนนี้ ได้ประมาณนี้
background นี่ใช้เข็มเบอร์อะไรครับ
background นี่ใช้เบอร์สิบเอ็ด อาร์ เอ็ม ครับแล้วก็สิบเอ็ด เอ็ม วัน ครับ
อ๋อใช้สองสไตล์เลยครับ
ใช่ครับถ้าสมมติเงาเข้มผมจะใช้เป็น เอ็ม วันเงาบางผมจะใช้เป็น
ครับ
อาร์ เอ็ม ครับพวกเนี้ยพวกลายน้ำเนี่ยครับผมใช้ อาร์ เอ็ม ปัด
เดี๋ยวผมจะบอกน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับน้องๆก็คงจะรู้จักแล้วฮะ เอ็ม วัน หรือ เอ็ม หนึ่ง กับ อาร์ เอ็ม เนี่ยครับ อาร์ เอ็ม นี่เขาจะโค้งนะฮะปลายเขาจะโค้งก็คือเก็บมุม
ใช่ครับ
เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็คือมันจะโอ้โหต้องระวัดระวังสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับต้องระวังครับไม่งั้นมันจะเป็นแผล
เพราะ ใช่เพราะมันเป็นแผลง่ายมากของน้องนิวนะครับน้องนิวก็คือจะเอา เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม วัน นั่นแหละครับลงสีเข้ม
ใช่ครับ
ตามจุดต่างๆนี่เลย
ใช่ครับอย่างพวกพัดเนี่ยผมจะใช้ เอ็ม วัน ครับอย่างพวกลายน้ำที่มันจะทำเป็นเงาบางผมจะใช้เป็น
อืมฮะ
อาร์ เอ็ม ครับเพราะว่ามันจะไม่จิกขอบ
อืม ช่างต่อช่างคุยกันก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม วัน เนี่ยลงบางเนี่ยมันจะมีบางจุด
ครับผม จะจิกขอบ
อ่ามันจะติดขอบปุ๊บดำสนิทไปอย่างเงี้ย
ใช่มันจะดำไปครับมันก็มันก็จะดูจะดูด่าง
อ่าก็เลยตัดปัญหาแก้ปัญหาด้วยการใช้
อาร์ เอ็ม
อาร์ เอ็ม เลยแก้ปัญหาได้ดีนะครับผมไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้
ครับผม
อาร์ เอ็ม แล้วเราก็ต้อง อาร์ เอ็ม ตลอดเลยเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะครับขึ้นอยู่กับงาน
ใช่ครับ มันอยู่ที่ความถนัดครับ
แล้วสีนี่แหละครับสีนี่ก็ลง อาร์ เอ็ม เหมือนกัน
ถ้าเป็นสีผมจะลง เอ็ม วัน หมดเลยครับถ้าเป็น เอ็ม วัน นะครับเราต้องแทงแบบตรงๆสีมันก็จะติดเนียนเหมือนกันหมด
อ๋อจุดไหนที่เราจะต้องการให้มันสีมันชัดเจน
ใช่ ก็คือเราไม่ได้ไล่สีอยู่แล้วเราลงสีแบบเป็นโทนเดียวเงี้ยเราก็ใช้
ครับ
เอ็ม วัน ไปเลยครับ
อันนี้ก็คือขึ้นประกวดแล้วแต่รอผล
รอผล
ผลงานชิ้นนี้จะได้รางวัลติดไม้ติดมือไปไหมที่ผมเห็นนะครับว่าสวยเนียนผมหิ้วออกมาจากในงานเลยนะครับเนี่ย
ครับ ผมครับ
หิ้วออกมาเลย แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆที่สนใจนะครับในผลงานสไตล์ของพี่เนี่ยจะต้องติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อทางชื่อเฟซเลยครับ ชื่อนิวการันตีครับ แล้วก็เพจนิวเคลียร์ tattoo ครับ ช่อง YouTube ด้วยครับเป็นชื่อนิวเคลียร์
ครับ
tattoo เลยครับ
อ๋อ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ก็คือมีผลงานของเราอยู่ในนั้น
ใช่ครับ สักเงี้ยครับ แล้วก็ถ่ายให้ดู ถ่ายทอดให้ดูครับ
ก็ไปติดตามกันได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นช่างสักรุ่นใหม่ๆก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับ
ตามได้ครับ
ดูเทคนิคพี่เขาได้นะครับว่าพี่เขาเดินเส้นยังไงลงสียังไงหรือถ้าเกิดจะเป็นลูกค้าที่สนใจในงานสักประมาณนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามพี่เขาได้นะครับบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่าเราทำงานใหญ่ๆแล้วครับเราลงเส้นหนาไปเลยปื๊ดไปเลยทีเดียวพอเรามาลงสีแล้วเส้นมันหาย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ เส้นหายสีมันทับครับ
อ่าเส้นมันจมนะฮะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิค
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่ารอบแรกก็คือลงสีน้ำไปก่อนคร่าวๆล่างไปก่อนเลย
ครับ ครับ ข้าวครับ
แล้วเมื่อเราลงสีเราก็เดินเส้นด้วยเส้นมันจะชัดขึ้นมา
ใช่ครับ
เส้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เบอร์อะไรครับ
ใช้เบอร์ เก้า อาร์ แอล ครับ ใช้เทคนิคเผาปลายให้มันบานออกนิดนึง มันจะได้เป็นใหญ่นิดนึง
เทคนิคการเผาไปผมได้ทำคลิปออกไว้ไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเผาดีๆอย่าให้มันบานตะไทยไปนะครับ
ต้องระวังครับ
<laughs> ต้องระวังให้ดีนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งผลงานเท่านั้นครับในงานนี้ก็มีโอ้โหผมอยากจะให้น้องๆได้ไปชมงานประกวดรอยสักกันสักครั้งหนึ่งครับเราอาจจะไม่ได้ลงประกวดนะครับแต่ไปดูบรรยากาศไปศึกษาดูพี่ๆเข้าไปถามได้ครับอย่างนี้ครับผมสามารถที่จะเข้าไปถามหรือน้องๆก็สามารถที่จะเข้าไปถามได้พี่ครับอันนี้ลงเส้นเบอร์อะไรนะครับแต่เรามาแวะดูงานอีกนิดนึงฮะที่ผมเห็นนะลายด้านในเนี่ยฮะลายผ้าเนี่ยเอ้ยทำยากมากนะลงสีด้วยใช่ไหมฮะที่ผมเห็นเนี่ย
ก็คือผมจะลงสีตรงนี้
ครับ
สีเขียวให้มันลอกก่อน แล้วผมก็มาใช้โทนเหลือง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เป็นโทนเนื้อมาตัดอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้าเราสมมติเราลงเขียวเสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ ครับ
แล้วเราไปลงสีเลยอะบางทีเวลาลอกมามันจะหลุด
ครับ
แต่คือพอลอกปุ๊บเราก็มากามาวาดทับอีกทีหนึ่ง
นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคเลยสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ้าเขียวเราลงไปเลยปลืด
ใช่
ลงให้มันเสร็จไปเลย
ครับ
ลอกเสร็จอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่ลายผ้า
เดินเส้นทับใช่ครับ
อืมก็ขึ้นนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ขึ้นนะขึ้นนะฮะอันนี้ก็
ใช่มันขึ้นขึ้นครับ ชัดด้วย
แต่การเดินเส้นนี่เราก็เอาสีเนื้อลง
ใช่ครับ ลงครับใช้สีตรงข้ามกันครับ
อืม
ทำให้ดูงานเด่นขึ้น
ข้างในเนี้ยมันเหมือนอมเหลืองๆอ่ะ
ใช่ครับ มันจะออกอมเหลือง
อ่ามันมันอมอมเหลืองๆมันมีเสน่ห์นะผมต้องขออนุญาตในแบบตรงนี้ในแบบเออ
ว่ามันมีโทนเขียวอยู่ด้วย เอาตรง
<laughs> ในในแบบเมื่อยแล้วนะครับถ้าดูงานทั้งหลังเนี่ยอันนี้คืองานก๊อปปี้หรือเปล่าครับ
ครับ ถ้า Copy ไหมก็ Copy ครับส่วนนี้
ครับ อ่าโทนหลักเลยโทนหลัก
ส่วนนี้ ใช่ตัวหลักส่วนมากจะเป็นตัวหลักที่
ครับ
Copy แต่เราก็ไม่ได้เอามาหมด เราก็ดีไซน์
ครับ
พวกนี้มันไม่มี เราก็มาดีไซน์ทำเอาพวกนี้มันไม่มี
อ๋ออ่าฮะ
เราก็มาดีไซน์ออกแบบออกนิดหน่อย
ก็คือน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านสามารถที่จะเอาต้นแบบมาได้นะฮะแล้วเราก็ดัดแปลงอ่าดัดแปลง
ได้ครับ ดัดแปลง ตามความคิดเราเลยครับ
เสริมใส่บางทีแล้วลายน้ำอาจจะไม่มีเราก็เราก็มาใส่เมฆเมฆนะฮะลายน้องลายน้ำตรงนี้เราสวยนะดูมันตัดกันมากไล่โทนสีมาแล้วครับมีเงาน้ำฟุ้งๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้สวยเลยแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการ
ใช่ ใส่เอาครับ ใช่ครับ
อ่าผมจะต้องให้นายแบบหันมาดูหน้ากันสักนิดหนึ่งหันมาก่อนครับผม เมื่อเราถามช่างสักแล้วครับเราต้องถามคนโดนสักด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องอะไรครับ
เจมส์ครับ
น้องเจมส์ถามจริงๆเจ็บไหม
เจ็บครับ
คิดยังไงครับถึงจะสักกับคนนี้
รู้จักกันครับ แล้วก็ติดตามเขาด้วย
เขาถามถามจริงเขาบังคับเราไหม
ไม่ได้บังคับครับ
<laughs> เขาให้เราเท่าไหร่อะไร ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย
ไม่ได้
<laughs> ก็คือแต่เชื่อมั่นฝีมือเขา
ครับผม
เห็นเขาสักมาก่อนไหมเราถึงจะเอ้ยเอาพี่เอาหลังผมก็ได้หรือยังไงหรือว่าวัดดวงกันไปเลย
ติดตามเขาอยู่ครับเขาลงงานตลอด
ขอรบกวนน้องเขาไว้สักแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับกำกำชัยชนะไว้ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณท่านครับในการประกวดรอยสักครั้งที่สองของจังหวัดลพบุรีครับดึงช่างเขาออกมานะรบกวนเวลาเขาสักนิดหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่อ
ชื่อเก่งครับ
และก็น้องชื่อ
เจี๊ยบครับ
นายแบบนะครับอันนี้ก็คือช่างนะครับแต่ช่างก็หุ่นหน้าเป็นนายแบบมากเลยฮะ <laughs> อันนี้ก็คือส่งงาน
Japanese style ครับ
อ่า Japan Style นั่นเองนะครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีครับ
มาถึงนี่เลยนะครับงานประกวดครั้งนี้ของเราอะครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองครับขึ้นที่มาประกวดครับ
อ๋อ แต่เราก็สักมานานแล้วกี่ปีครับ
ประมาณสามปีครับจริงจัง
เดี๋ยวผมจะให้น้องๆได้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่างานของพี่เขาเนี่ยครับที่เอามาประกวดกันเนี่ยเขาสักยังไงนะครับแล้วก็ลงเส้นลงสีใช้เข็มเบอร์อะไรกันบ้างมายืดขานิดหนึ่งครับนานอันนี้ก็คือรูปไก่นะครับอันนี้ก็คือเป็นงูนะครับอันนี้ก็เป็นคือเป็นสไตล์ของเจแปนิสแหละผสมผสานการเดินเส้นเนี่ยครับใช้เข็มเบอร์อะไร
เริ่มต้นผมใช้เข็มเบอร์เจ็ดครับ เจ็ด อาร์ แอล
ครับ
พวกเดินเส้นน้ำอะไรเงี้ยครับ เห็นที่เป็นเส้นใหญ่แต่ยังลอกไม่ค่อยดีครับ เพิ่งได้ประมาณสิบกว่าวัน
อ๋อครับ
ครับเนี่ยตรงเนี้ยผมใช้ผมใช้ สิบห้า อาร์ แอล แต่ เจ็ด อาร์ แอล นี่ก็คือเราจะใช้การเผาปลายนิดนึง เพราะว่าปกติคือเส้นเบอร์เจ็ดเดี๋ยวมันจะจีบ
ก็คือรอบแรกนี่เดินเส้นน้ำก่อน
เส้นน้ำคือจะเดินเป็นบางจุดครับ คือจะยัง
เอาเดี๋ยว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 ผมผมผมถามยากไปนิดนึงคือเราไม่ได้เดินเส้นทีเดียวเต็มขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดินประมาณสามรอบครับ เราจะตั้งโจทย์ไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็สมมุติว่าเราตั้งโจทย์ เราจะเอางูกับไอ้นี่งูหน้าตรงนี้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือเดินเส้นรอบแรก
ครับ
แต่คือเราเดินทีละหน่อย ผมก็เลยใช้การเดินเป็นเส้นจริงไปเลย
อ๋อ สไตล์ของช่างนะครับก็คือจะไม่เดินเส้นน้ำก็เป็นบางส่วน
เป็นบางส่วนครับบางส่วน
เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับแล้วก็จะผสมกับเส้นจริงไปด้วยถ้าเกิดว่าเดินเส้นจริงแล้วก็คือจบเลย
ใช่ครับ
อ่าก็คือลงสีอย่างเดียวการลงสีล่ะครับลงเงาล่ะครับใช้เข็มเบอร์อะไรครับ
ส่วนที่เป็นพัดกับน้ำเนี่ย ผมจะใช้ สิบเก้า อาร์ เอ็ม แล้วก็ สิบห้า
อาร์ เอ็ม หมดเลยนะครับแต่ละช่างเขาก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างเนียนเนียนตรงหัวเข่าเนี่ยสักยากมากแล้วก็ทำได้ติดได้สวยงามแต่ผมยังไม่ค่อยเคยเห็นนะว่าสไตล์ญี่ปุ่นมีไก่ ก็คือเราเราไอเดียเราเลยไอเดียเราเลยก็แปลกตา
ใช่ครับไอเดียครับ สไตล์ของเราใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
นี่คือหุ่นเขามอบขายเราใช่ไหม
อ่าครับ
แรกจะเป็นนกเหยี่ยวไปอะไรใช่ไหมครับ
เอาฟินิกซ์อ่าครับครับ
ไม่เอาดีกว่างั้นเอาไก่
เอาอารมณ์ไทยใส่เข้าไปด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าฮะอันนี้คือไอ้โต้งเลยนะครับเนี่ยผมว่าดูนะ
ใช่ไอ้แจ้แจ้ไอ้แจ้
อ่าแจ้แจ้เลยนะฮะเนี่ยรอยสักลายอ่ะไม่สิ้นสุดไอเดียของใครแต่ละคนก็ก็ออกมาอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
Japan Style ในการประกวดในครั้งนี้นะครับคิดไหมว่าเราจะติดอะไรกลับบ้านอะไรไหม
จะเป็นสไตล์ครับ ครับ ไอ้ ไอ้หวังมันก็ก็มีนิดนึงครับ
อ่า
แต่ผมก็คิดว่าเรามาหาประสบการณ์ดีกว่า
ครับ
เรามาหาคำติชมจากกรรมการสมมติว่าเราลงไปเงี้ย
ครับ
เราไปเจอกรรมการเราก็เดินเข้าถามเขาเลยถามว่าพี่ครับพี่ช่วยแนะนำได้ไหมครับว่าผมยังพลาดตรงไหนบ้างแล้วถ้าเรารู้ว่าเราพลาดตรงไหนบ้างคราวนี้เรากลับไปไปแก้ไข
อ่า คืองานประกวดรอยสักทั่วประเทศทุกงานนะครับดีหมดนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
คือเราไปหวังอะไรมากมายขนาดไหนอย่างน้องเนี่ยเขาหวังเพื่อเอาความสามารถเพิ่มขึ้นไอ้ถ้วยรางวัลน่ะมันก็หวังกันทุกคนละครับแต่น้องเขามีมุมมองที่แตกต่างครับก็คือเขาอยากจะมาหาความรู้กับอาจารย์หลายๆท่านนะฮะให้เอาไปพัฒนาฝีมือของเราเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าเราไปสักอยู่แล้วเราบอกว่าโอ้โหเราเก่งแล้วโปรแล้วแต่จริงๆแล้วคนโปรกว่าเราเก่งกว่าเราก็ยังมีเยอะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่พี่คนคนเขาเก่งกว่าเรามันก็มากไงเราก็อาศัยที่ว่าเราประสบการณ์น้อยใช่ไหมครับ
เออ ครับ
เราคิดว่าเราทำสวยแต่มันคืออยู่ในมุมของเรา
อ่าใช่ใช่
แต่พอเราออกมาตรงนี้ปุ๊บเราจะได้เห็นกรรมการสมมติมีสี่คนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
สี่คนก็จะคิดไม่เหมือนกันใช่ครับเราก็เอาจากที่เขาบอกว่าเราผิดพลาดมาแก้ไขตรงที่เราผิด
ใช่ใช่
ประมาณนี้ครับ
ผมต้องมาถามน้องนายแบบสักนิดหนึ่งครับเจ็บไหม
เจ็บครับ
ถ้าเกิดบอกว่าไม่เจ็บโกหกเลยนะฮะคิดยังไงครับแล้วมั่นใจยังไงกับช่างคนนี้ครับถึงได้มอบขาข้างหนึ่งให้ไปเลย
คบกันมานานแล้วครับ
คือหมายถึงว่าเขาเลี้ยงเหล้าเราเยอะว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เขาเป็นอาจารย์ผมก็หัดสักด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ
อ่าผมอยากสักผมก็ถามเขาว่าเอออย่างนี้ทำยังไง
อ่าฮะ
อ่าเรียนรู้ก็จากเขาอีกทีนึงอ่าใช่
อืม เรามองจากมุมช่างนะว่ามันสวยเรามองจากคนที่โดนสักถามนะสวยไหม
สวยครับ
อาจจะคิดนานสักนิดนะครับ <laughs> แต่ละผลงานเนี่ยมันทรงคุณค่าอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรามาอย่างเงี้ยครับเราจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองหรือยังไงฮะ
เขาเป็นคนออกให้ครับ
ใครเป็นนายแบบนะทางช่างเนี่ยเขาก็จะออกค่าค่าโน่นค่านี่ให้ค่ากินค่าอะไรให้ถ้าเกิดว่าช่างเขามาสิบล้อก็จะ
กับสิบล้อ
โบกกลับสิบล้อด้วยกันแฮะแน่โอเคแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับหรือจะเป็นช่างสักมือใหม่จะติดตามผลงานของช่างเก่งนะครับผมติดตามได้ที่
เฟซบุ๊กชัชวาลภูมิลำเนาครับภาษาไทยครับ
ร้านจะอยู่ที่
โพธารามราชบุรีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับและนี่เป็นอีกหนึ่งผลงานครับของงานโอซาคูครับ น้องๆหลายท่านนะครับที่สนใจในด้านงานโอสคูลนะครับผมอยากให้น้องๆได้รู้จักกับช่างอีกท่านหนึ่งครับที่ได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งในจังหวัดลพบุรีครับ Monkey Ink Tattoo ครั้งที่สองนี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างอะไรครับ
ช่างบอยครับผม
ช่างบอยนะครับ
ครับผม
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดพะเยาครับ
พะเยาเลยฮะมาตั้งแต่เมื่อวานหรือวันนี้ฮะ
มาตั้งแต่เมื่อวานครับ
อ๋อมาพักที่นี่เนาะ
มานอนที่ปั๊มครับ
มาเอามานอนที่ปั๊มกินบรรยากาศผมรู้ว่าตังเยอะตังเยอะแต่กินบรรยากาศนะครับ ในงานประกวดในครั้งนี้ครับส่งงานก็คือ
ส่งสามงานครับ
แต่ไฮไลท์ก็คืองานโอสคูนี่เอง
ครับผม
และวันนี้ก็ได้รางวัลมาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
เอาความรู้สึกแรกเลยครับที่เขาประกาศชื่อเรารางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ดีใจครับผม เพราะ
โอ้
ช่างเก่งเยอะครับ
ต้องฝากกับน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เข็มเดินเส้นเบอร์อะไรครับ
เบอร์สิบแปด อาร์ แอล ครับ แล้วก็ระเบิดหัวครับ
สิบแปด อาร์ แอล แล้วระเบิดอีก
ครับผม ให้มันเส้นใหญ่กว่านี้
การที่ระเบิดหัวนะครับผมได้ทำคลิปออกไปแล้วนะครับก็ไปแวะกลับไปดูได้นะครับก็ต้องใช้เทคนิคพอสมควรเลยทีเดียวไม่งั้นมันจะบานเป็นหัวเห็ดนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วยิ่งเบอร์สิบแปดเนี่ยมันมันเยอะมากเราก็ต้องระเบิดด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับผม ต้องให้เส้นมันใหญ่กว่านี้อีกครับ มันยังไม่พอครับแค่นี้
เส้นเบอร์สิบแปดนี่เราเราเดินทั้งงานหรือว่าเดินเฉพาะขอบครับ
เดินทั้งงานเลยครับ เส้นเส้นเส้นต้องเท่ากันหมดเลยครับ
นี่คือเทคนิคของของช่างนะครับก็คือเราจะต้องเดินเส้นทั้งหมดเนี่ยให้เส้นสม่ำเสมอ
ครับผม ใช่ครับ
การลงสีล่ะครับใช้เข็มเบอร์อะไรครับ
อ่าสิบห้า อาร์ เอ็ม ครับ
อาร์ เอ็ม ทั้งงานเลยมะหรือ
ทั้งงานครับ
เราเราเราจะไม่ใช้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม วัน อะไรเลยไม่ใช้
ถ้างานเล็กๆก็เป็นเก้า อาร์ เอ็ม ครับ
จะใช้ อาร์ เอ็ม ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้านะครับสนใจพะเยานะพะเยานะครับสนใจแวะไปสักได้หรือน้องๆที่สนใจสไตล์นี้อยากจะติดตามติดตามได้ทางไหนครับ
เอ่อ เฟซบุ๊กครับผม
ครับ
อ่ารับสักลายครับผม Tattoo by Boy ครับ
Tattoo by Boy พิมพ์เป็นภาษา
ภาษาอังกฤษครับ รับสักลายภาษาไทยครับ
อ๋อ รับสักลายเป็นภาษาไทย Tattoo by Boy เป็นภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปกด follow ได้เข้าไปกดติดตามได้นะครับถ้าอยากจะติดตามนะฮะต้องเจาะลึกจริงๆนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะได้ผลงานขนาดนี้มีรางวัลการันตีขนาดนี้ก็ต้อง follow ครับติดตามทีนี้เราจะมาถามนายแบบครับถามก่อนครับว่าเจ็บไหม
<laughs> เจ็บครับ เจ็บอยู่ครับ
เจ็บครับเจ็บครับแต่
<laughs> ทนได้ครับทนได้
อ่าอันนี้เป็นคำเบสิกเลยนะครับเจ็บเจ็บครับทุกคนเจ็บหมดอะที่โดนสักแต่ทนไหว
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับว่าผลงานที่มันติดตัวอยู่กับเราเนี่ยเฮ้ยมันได้รางวัลนะเนี่ย
ดีใจ
พอจบนี้แล้วก็คือกลับเลยหรือเปล่าครับ
อ่าพักที่ลพบุรีหนึ่งวันครับ แล้วพรุ่งนี้เดินทางกลับครับผม
อย่าลืมติดตามกันให้ได้ครับอยากจะสักก็ทักไปครับหรืออยากจะติดตามขอวิชาก็ทักไปครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ และผมก็มาอยู่กับผู้ชนะเลิศในประเภท Black and Grey Minimal นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่าง
ช่างนิกครับ
ช่างนิกอยู่ที่ไหนครับ
อยู่พัทยาครับ
อันนี้ก็คือรางวัลที่หนึ่ง Black and Grey Black and Grey คืออะไรครับ
เป็น เอ่อเป็นงานสีเทาดำครับ หรือว่าเราใช้แค่เฉดเทาเออเฉดดำอย่างเดียวก็ได้ครับ
อืมอ่า
มินิมอลครับ
อ่ามินิมอลก็คือขนาดเล็กนะครับ Black and Grey ก็คือเทาดำนั่นเองนะครับ งานเขาก็จะมีในประเภทนี้ด้วยนะครับ เส้นสีเขาใช้เบอร์อะไร
ก็ผมจะใช้เป็น สาม อาร์ แอล กับ เจ็ด อาร์ แอล ครับ เงาก็จะใช้เป็นโค้งครับ เจ็ด โค้ง เงาโค้งครับ
เจ็ด อาร์ เอ็ม ถามก่อนครับว่าเคยประกวดรอยสักมานานหรือบ่อยไหม
เอ่อไม่ไม่บ่อยครับ ไม่บ่อย
สักเล็กๆขนาดนี้ปวดตาไหม
ปวดครับ ปวดหัวด้วยครับ
เออนี่ฮะเพราะว่ามันงานมันเล็กมากครับ น้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าจะฝึกงานเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ พยายามที่จะระยะห่างสักนิดนะครับ อย่าไปเพ่งจนโอ้โห จะกินแขนลูกค้า อย่าพึ่งนะครับ ถอยออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะมาคุยกับนางแบบก่อนนะครับ นางแบบนางแบบสวยมากนะครับผม <laughs> งานเนี้ยเจ็บไหม
ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ จะมาเจ็บช่วงท้ายตอนที่ลงสีขาวค่ะ
อืมอันอันนี้เบ
คือสี่ชั่วโมงให้หลัง
อันนั้น basic เลย
ใช่ค่ะ
งานนี้กี่ชั่วโมงนะ
ประมาณห้าชั่วโมงค่ะค่ะ
มั่นใจช่างคนนี้ขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อเก้าสิบเลย อันนี้เก้าสิบก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ
ใช่
อันนี้เราเคยรู้จักช่างกันมาก่อนไหมหรือว่าติดตามผลงานเขาถึงจะสักอย่างนี้ฮะ
อันนี้ก็ติดตามผลงานเขาอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะเขาเป็นครูสอนสัก อันนี้ก็เป็นช่างสักเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเอาละครับผมนี่คืออาจารย์เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างสักรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่สนใจงานประมาณนี้ และมีการันตีด้วยรางวัล ติดต่อได้ที่ไหนครับ
ทาง Facebook ก็ได้ครับ N แล้วก็ P L U N D E R E R ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็กดเข้าไปติดตามนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะครับ อยากจะสักแบบนี้เนอะนี่อยากจะได้แบบนี้หนูอยากได้แบบนี้ ก็ติดต่อไปได้นะครับ ก็ทาง Facebook ที่บอกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ